ตัดออกแล้ว
เจ้ามักตัวใดใส่บ้านเดียวกันของเจ้า
ปูก็ให้บน
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
158ปูที่มีที่มาบ่
มี
นี้กับตัวนี้กับตัวนี้สามตัวนี่
จังไดก็ให้
เลขนิมิต
ถ้ามันเปลี่ยนมัน
158แม่นบ่
บ่เป็น
เออเลขกลับ
มีหนาผมว่าก็
สี่อยู่นี่
เลขเจ้าบ่นี่
158 ผมว่า
ตัวนี้นี่มันสาม
แปลกๆผมว่า
บ้านเลขที่นก
มันเจ็ดหนึ่ง
วันพระ
เลยเด้อค่ะ
เมื่อวันพระ
ครับผมฟันลงได้ปู
ก็เจ้า ซื้อปุ๋ยมาถวาย ซื้อปุ๋ยมาให้ว่าจม ว่าอันบักม่วง บ่เคยใส่ปุ๋ยจักเม็ดเด้ซั่นว่า
ครับ
บ่ได้กินปุ๋ยจักเที่ยบัดเขาให้ยิน
ได้แล้วตี
ครับ
เขาเลยซื้อมาฝาก1ถุง ถุงละ1กิโลนะ1 ถุงนะ
ครับครับผม
อันเขาจะเอามาให้เขาจะมาคุ้มให้เอาอันน่ะ
อ๋อครับ
ใส่ผักใส่เมใส่ดอกไม้ดอกก็ได้ว่าซั่นก็เลยไปยื่นมือเอา
ครับ ครับ
มันกิโลเท่าใดก็ยังงามเด้อปุ๋ยซั่นเนาะ
ครับ
กิโลละ58บาทว่าซั่น
58 บาท
58 บาทอ๋อ
กิโลละ58บาท
อันนี้ล่างบ่คะ
อืม
งวดที่แล้วดังแห้งนะปูเนาะ 58งวดนี้มันบ่ดังปานนี้ผมว่า
วิ่ง อยู่นี่ละนี่เด็ก5 1กับ5
อืม
อันนี้เลขฝันปูแม่นั่น
วิ่งสองตัว
158นั่น
เอาเลขฝันอันนี้เลขล่าง
เลขฝันปู เลขล่างให้ปูให้ 4คู่
ปุ๋ย 1 กิโล58บาท
เห็นไหม
ได้แล้วบ่อยากให้ตีเลยตีให้เลย
เอามาเมื่อนั้นได้เลขนี่
ล่างเนี่ย
แบบนี้บ่ได้ไปแล้วบ่
บ้านเลขที่นกเหรอ
เลขไปแล้วเลขล่างครับ
ตัวเดียวกันนี่บ่
158 สามตัวเลย
แมนตัวเดียวกัน
อ๋อบัดนี้สิมาเอาเลขบนน้ำเพิ่น
เลขล่าง แมนนี่เด้ ตรงกับปูสำนัก
นั่นเลขบน
เนี่ย ตรงกับปูสำนักสงฆ์เลยเพิ่นว่า
ปี 38
ปูสำนักสงฆ์
38ก็ให้หา
อันเพิ่นว่าเนี่ยอันแท้ๆเพิ่นว่าตัวนี้กับถามหาอันแท้ๆเพิ่นว่าเฮ็ดได้อันเพิ่นว่ามั่นใจเลยเด้
แม่นอยู่ อันโลด สิซื้อ47ให้เบิ่ง
เอาอันเราบ่อย่างนี้เลข
<laughs> อันโลด 57น่ะสิซื้อ47
ฮะ
47
เดี๋ยวนี้
นี่
ก็มีของปู่
เตรียมเราบ่
เริ่มละปู
สำนักสงฆ์อะ
เริ่มแล้วพอ
ตัวรองเพิ่น 5747
เอา บ่
แมน
57 47บ่
แมน
แม่น
อ๋อตัวนั้นแหละ
โอ้ยนี่
นักสงฆ์
สิมัก
ตัวนักตัวแห้งซ้ำนะ
อ๋อ บ่ตัวเจ้ามักนี่บ่
นี่ เอ
ตัว
้ย
เจ้ามัก 57บ่
ใดพ่อ
นี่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 
มันมีตัวโค้งสุดท้ายบ่ได้สังเกตบาง
นี่
อ้าว
ดีๆแล้วบ่มัน
ตัวแห้งตัวแห้ง
ตัวใด
สิบ่มีตัวโค้งสุดท้ายแล้วเห็นบ่ตัวโค้งสุดท้ายมัน
ตัวใดปู ครับ
ตัวแห้งนี่สองตัวนี่เลย
สิเป็นมันก็เข้าในหั่น ตัวขีดตั้งแต่เห็นบ่
ตอนนั้น
นี่หวยพอสักน้องงวด
เอ
อ๋อ
ก่อนนี่เพิ่น้ถือ
ยนี่
สังเกตนะ
52ที่ปู
วางอย่างเดียว
1252
อ้าวกระตรง
1252
ว่าหันกับสองตัวคือกัน
กันกับปุยด้วยนี่
ตรงกัน
ตรงกันกับของปุยด้วยนี่
ตรงกันแต่ว่าอันตัวนี้มันบ่มีตัวนี้อยู่นี่มีอยู่แต่หังเป็นเลขกันซื่อ
17เด้อ
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้คือตัดหนี้แล้วอยู่นี่
12ตัดถิ่มเด้อพ่อ
ตัดเธอมันซื้ออยู่ไว้
โอ้ตัด 17
สองตัว
12ตัดถิ่มเลยอ๋อเขามั่นใจแท้ตัดถิ่มของปูเลย
สามตัว ตัดทิ้งโอ้ยลองมึง
นี่นะครับนครศักดิ์ครับผม นักคำนวณ
นั่น
เลขครับผมมาคำนวณเลขกับปู
เลยที่เราเ
หัง
40 ครับ
อาซ่องเปล่าๆมาดูหน่อย
ซื้ออยู่ ซื้อกันไว้
บอกงวด
อยู่หั่นล่ะ
สอง
นี้
ซ่องบ่ปู่
งวดบอกงวด
แม่น
อันนี้บ่
บ่บอก
นั่นกระดาษแม่น
งวดจนบอกแต่บ่ถือ
เดี๋ยว
งวด บอก
นี่ล่ะให้เขาเจ้าตีตัวนี้มันเลขนิมิตให้เขาเจ้าตีจังซี่ซื่อ
แต่บ่ถือ งวดถือบ่บอก
อ๋อนี่เหรอปู
อืม
ปุ๋ย กิโลกรัมละ
อ๋อ
58บาท
คือ
เด็กนิมิต
เขาเอามาให้
เด้อคือเด้องวดก่อนมันบ่
ปู
เลขนิมิตดอก
ออกมันสิมาออกงวดนี้
แมนอยู่พอเนาะ58 เนาะ
เลขตัวนี้
ปุ๋ยมาเป็น 8บ่ปู่
58
ปุ๋ยเขาเอาปุ๋ยมาให้
สูตร 58
กิโลละก็เลยมาตีเป็นตัวนี้ซื่อดอก
อันเลขฝันปูเนาะครับเนาะนี่เนาะเลขฝันปูกับฝันได้ มีปุ๋ยกิโลละ85 58 บาทเอามาให้ปูได้ตีเป็น
เขามาถวาย
5158นะครับ158กับ58ครับผม
เอาด้วยค่ะท่านผู้ชม
ลางกับมี12 17 52 57ครับผมเน้น12กับ 52นะครับเนาะ
2 5 7 ตรงกับเลขพ่อศักดิ์เนาะ
เน้น12กับ52ครับผมนี่
วิ่ง วิ่งล่างหากับ
เลขอันเดียวกัน
แม่นอยู่ดอก
หนึ่งบ่
เลย
พ่อซักตัดถิ่มตึงของมันเนาะ12นี่ <coughs> อีดีเด้
ตัด
12พอตัดออกเอา
มันหลายไล่ตกไล่ตา
หนี 17 ก็ตัด 12 ก็ตัด
ครับ
ตัวที่เหลือมันก็เลยดึงออกมาพี่
อ๋อนี่
เกต 1
พอซัก
5 7
5 7
เสี้ยนตัดก็มาพร้อม
5 2
5 2 สิลงอันนี้สิล่อลงมือนี่
มาทารับทรัพย์มาสั่น
บ่
เป็นเบิกทรัพย์ไว้
อันนี้สีซื้อวันนี้
ตัวนี้
เขียนไว้
กันไว้ซุ่มกันกระซื้อคือกันนี่แต่ตัวกลับมัน กันไว้ตัวละ
อ๋อ
1,000 2,000ตัวละ5ตัวละ 10 กัน
ตัดแม่นอยู่เด้
12 17 นี่ตัด
โอ้ย
หานี่
ออกก็เหลือ 52กับ 57 ตัวซั่น
หานี่คือ 5,000เด้อค่ะท่านผู้ชม
แมน 5,000 10ก็10,000 อันนี้
หกคือ 6,000 10 โตก็10,000
นี่งามปู
ซุ่ม
ห้าโตก็
งามนี่
งามบ่
นี่ซุ่มนี้ตัดออกนี่ก็เลยกันไว้ 3 2
52กับ 57 งามงามตัวนี้ 52งามกว่าหมู่
อันนี้2,000 นี่
เบิ่งแล้ว
ขึ้น
3,000 5,000 5,000
เท่านั้น แต่มันบ่ค่อยไปออกแค่เดียวดอกคือตัดนี้คือ
มันออกตัวกลับแล้วมันก็สิเป็นตรงๆอยู่แล้ว
แม่นแม่นครับ
ตัดนี้
ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย
วางหัน 12 โตกลับแล้ว
งวดก่อนปูก็ให้เขา 4041เนาะ
มันก็เหลือ40 41เหลือ
แม่นปูให้
ตรงกันกับเลขพ่อศักดิ์
เลข2 ตัวเหลือ4 ตัวเท่านั้น
แม่นบ่พ่อ
ว่าไง
ตรงกันอยู่ 52
40 กลับบ่
ครับ
57 71 17ตรงกันกับเลขพ่ออันนั้น
แต่ว่าบ่แห้งซ้ำ 40 ยัง 41 14
ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับผมเนาะของปูครับผม
ปูไส้เด้ออย่าลืมเด้อปูไส้เด้อพอสักเด้อนี่ปูไส้
ใช่ใช่ อ๋อ
<laughs> นี่ครับผมพอซักเนาะครับเนาะ
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วปูไส้
ปูไส้
นะครับเนาะปูใช่นะครับเบิ่ง
เขาจะ
ฝาก
แล้วครับผม
ไปจุ่มกันกับปูไส้ว่าน
ไปหาปูไส้
ครับผม
อ๋อ
อ๋อปูไส้ว่านก็
ผมไปพ่ออยู่มื้อน่ะ
ขาเดียวกันขา
เรียกว่าปูไส้
เขี่
เดียวกับ
ผมไปพ่อ
ยคาย
ปูไส้
อยู่มื้อน่ะ
เขี่ยคาย
ผมไปพ่อเราอยู่มื้อน่ะครับผมไปพ่อเพิ่นอยู่วัดปูไส้บ้านมื้อน่ะ
เครือข่ายเดียวกัน เพิ่นติถามหา
กับปูหาหกเท่านั้นแม่น
ครับผม
ครับ
วัดละ
ครับผม
จันกันก็พูดกันเทียบปู
ครับอาจารย์นุเทียนเพิ่นติถามหากับพ่อศักดิ์
ครับ
บอกกันกระท่อนี่อย่าลืมไปเด้อหาอาจารย์นุเทียน
แม่นบ่ ครับ
กับพ่อศักดิ์ ปูไส้
นี่นะครับเนาะ พอสักครับผม
รู้จักแล้วไป
ก็จะติดตามพระหัตถ์ที่ดีขึ้น
โอ้ยติดตามติด
จักสูตรเลยนี่
เจ็ดนั่นได้รุ่น
มันเรื่องง่าย
เลข
ไล่แล้ว
มันเรื่องง่าย
สูตรบ่
บ่สุด
กระซุ่ม
5 7 5
อ๋อ
ซี่ตัวนี่นะ
2 12
57 52 12
12
17
ของพวกอยู่นี่แหละสี่ตัวอยู่นี่
17 นะครับเนาะ
แต่ว่าบ่อยากซื้อดอกล่างก็สิบ่
นี่ครับผม ของปู 40 นะครับเนาะ
ซื้อครบเบิด
ซื้อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อัน
อ๋อ
มัน
เขางวดนี่แล้วเนาะปูเนาะ
100 100มันก็ถือ 2,000 บาท
บ่เขามาหลายงวดงวด
ครับปู
เอ้ยเขาว่าสองงวดแล้วเด้
เขามาสองงวดวะ
ตั้งแต่นี่ติดก่อกัน
ออกสองงวดแล้วแม่
ตัวใดเนี่ย
ตั้งแต่ 72 งวดเมื่อกี้
งวดก่อน 72
72กับเขาบ่
41
เขาเจ็ดที่หนึ่งกับ
เขา
บัด 41สุคือบ่มาพากู
เขา
เอ้า
ซื้อ
โอ้ย
ฮะ
เงือดไหล
งวด 72งวด72มันก็มี 18ได้
เนาะ มือ
มันมี 18 นำเด้
ล่ะซุ่ม ส่วนนี้มี18ได้ล่ะ
บ่
ครับผม
นี่เด้อันนั้นมัน
ในเกต2
อ๋อ
นั่นเด้สถิติมันเห็นบ่
ก็มี 18 นำ
สูตรไงของปู
ใช่ล่ะนี่บ่
อันหน่วยมันนั่น
แม่นนั่น งวด18มันก็มี18เลย
หน่วยมันเป็น1 1กับโอ้3กับ 8
งวด
ครับ
มันก็ออก18
4114
ครับ
มันออกตัวกลับงวด46 มันก็ออกตัวกลับเด้
บาดนี้หน่วยตัวหนึ่ง 2กับ
สองงวดดอก
ครับ
4 3กับ8นั่นเป็นหน่วยเด้มันก็ออกกัน
จับคู่แล้วมันสิได้ตัวนี้
อ๋อ
อันนี้งวด
งวดที่แล้วนี่แม่
งวดที่แล้วบ่
72 72บน 1 1 18ล่างนี่
อ๋องวดที่แล้ว งวดที่แล้วบ่ค่ะท่าน
อันนั้นมันสูตรโค้งสุดท้าย
ทั้งล่างทั้งบน
ผู้ชม
ดอก
เขาเด้น่ะ
ครับ
72 74
เนี่ยงวดที่แล้วนี่แม่
สูตรนี้มันก็เข้า18ได้ล่ะสูตร
อืม
ยังไงเอ้ย
งวดที่แล้วงวดก่อนกับเขา72ผมมาทายน่ะ
บ่
กายพุดพุดแต่
แม่น
เขาโค้ง
โอ
เอิ้นน้ำ
สุดท้าย
้
กับบ่
โค้ง
สูตรนี้
จอดมือ
สุดท้าย
มันก็เข้า 18
คือบ่เคลียร์แหน่บ่ควัก
เฮ้อ โอ
นี่นะครับเนาะ
บ่เคลีย้ร์แหน่
ยเพิ่นนี่เลขสอง
งวดที่แล้วปูกับไห
สิได้
ตัวหนึง
มานี่ครับ
ถูกเนาะ
41 46 81 86นี่ครับกลับไปกลับมาเอานี่ครับ
เลขกัน
เนี่ยเขาเจ้าก็ซื้อ
40 กับ 41 2 ตัวเป็น
กลับ
04
4
ครับ
ตัวนี้
ตัว
กลับไปกลับมาก็ถือว่าเขาครับผมงวดที่แล้ว
กลับ ล่างอย่างเดียว
งวดนี้ปูกับไหมาครับผม
ว่าเด็ก 12
มันยังบ่ได้ลงคลิปบ่ได้เอาลง
งวด 56มันย้ายลำมันได้ดิ
แม่น
ได้เลขกัน
ได้ ซุ่มเขาเอาลงมาเอาเย็นกันได้
ผมก็อยู่ที่วัดปู40ครับผม
ซื้อ 56
ค่ะ
งวด 05เขาเจ้าซื้อบ่ทันซื่อดอกมันได้หน่อย
65มันก็ได้แล้ว ผู้บ่เล่นซื้อเลขกัน
ค่ะนี่เนาะท่านผู้ชมงวดที่แล้วปู่ให้41 46 81 86 นะคะ
นี่เก็บมาบ่
นี่ค่ะ
เอามันบ่มีมันมามันบ่มี
กลับไปกลับมานะคะมีแค่ 2 4 6 8มี8ตัวนะคะงวดที่แล้วนะคะก็เข้า
บ่ซื้อ เลขอยู่ในเลขเฮ็ด
14 นะคะเนาะท่านผู้ชม
เลขบ่เฮ็ดก็คือเอางันดันไปซื้อ
แล้วงวดนี้นะคะ
8 โอ้58เลขบ่มีดิ
1 มิถุนายน
<laughs>
2564นะคะ บนปู่ให้158แล้วก็ 58นะคะบน
บ่ เลขเขาดังมันเลขเขาดังเลยไปซื้อน้ำเขา
ล่างนี่ให้12 17 52 57เน้น12 52ค่ะ ปูล่างนี่กลับบ่ค่ะหรือว่าบ่กลับ
เฮา
เฮาก็กลับเป็นตัวกันซื่อ
กลับเป็นตัวกันนะคะเนาะ
50 บ่
ส่วนไผจะวิ่งวิ่งที่1กับ5นะคะเนาะสำหรับเลขล่างเลขบนกะ 158
นี่พ่อใหญ่น้องนี่เพิ่นมีเสี่ยวบ้านผู้ บาดนี้เสี่ยวบ้านผู้เขามาหาวัดก็เลยได้ยินก็เลยมาบอก
วิ่ง วิ่งหากับ1 ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ปู
เขาซื้อ
ว่านางอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวแม่นบ่
5005 อย่างละ
มันยังออกบทนำซื่อ
30โต
อ๋อค่ะ มันออกบนนำเนาะ
30คูณ 20
นี่ตัววิ่งมัน
คูณโอ้ 300 300คูณ 200
งวดที่ 26กันละตัววิ่งมันเห็นมองงวดที่แล้ว
อันใดปู
ได้ยิน
อันนี้เหรอ
ก็วิ่ง
โอ้ยเว้ยเลข
แม่น 1 กับ
อ๋อเลขวิ่ง
อยู่นี่บ่มีไปซื้อ 5005จังได้ว่าซั่น
5ล่างอย่างเดียว
มัน 04 40เลข
งวดที่26
ค่ะเลขวิ่งแม่นบ่เฉพาะเลขวิ่งแม่นบ่
กัน นี่
แม่นเฉพาะ
ปู
1
เลยวิ่ง
งวดที่เท่าใดก็ค่ะ26
1441เท่านั้น
นี่เดี๋ยวงวดที่ 20
บ่ซื้อว่าซั่นลูกว่าจังไดก็บ่ซื้อมีอัน
งวดที่ 26 นะคะ
งวดที่แล้วก็ 4กับ 8มาตัว
ซื้อนำเขามี 5 58เท่านั้น
จ้ะ
งวดนี้1 กับ5ก็มาใส่ตัวนี้
ว่างั้น
อ๋อ เป็นเลขวิ่งนะคะ งวดที่แล้ว
5 ผู้บ่ได้ไล่วัน
4 กับ8นะคะก็มา 4นะคะ
เฮ็ดเลขนี่คือ
งวดนี้1กับ5นะคะ จะมา
บ่ได้ไล่วันแล้วก็
1 หรือ5 ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
สิบ่ได้เฮ็ดกับ ออกวันที่วันจันทร์บ่ได้เฮ็ด
กะวิ่งที่ 1กับ 5เลขล่าง
มันเขาตอนเนื่อง มาเศร้าหางวดละ
เศร้าหางวดแม่นบ่ปู่เลขวิ่งเฉพาะ
บ่ได้ไปเฮ็ดเลข
งวดที่
เลขวิ่งแม่นบ่
วันเด้
26แม่นเสือ
<coughs> เลขออกแล้วจดไว้
ค่ะเฉพาะเลข
เลขวิ่งมันก็
มาเฮ็ดเลย
วิ่งเนาะ
ซุ่มนี่แหละเอามาจับใส่ตัวนี้เรา
แต่ว่าเลขอันตัวเนี้ยที่ปู่จับคู่ให้เป็นสูตรของปู่40นะคะก็เข้ามา2งวดแล้วเนาะตั้งแต่ 72
จักออกเลขวันหยัง ตอนนั้นมา นี่ก็สิลงน้ำเหล้าอีกอันนี้เด้อ
ตั้งแต่ที่ลงคลิปไปแล้วก็เข้ามานะคะมีงวด
หัวหน้า ธกสหัวหน้าเทียนสุพินไหม
72 แล้วก็ 14นะคะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่
เรามาเรื่อยบ่ล่ะ
มามื้อนี้มาเดี๋ยวก็มา
3ที่ลงของสูตรใหม่เนาะ
สาม
เขามาแล้วติดต่อกัน2 งวดงวดนี้งวดที่ 3 ก็ตามต่อนะคะท่านผู้ชม
กับ เก้าตัวใดสิมางวด
3 กับ 9
12 17 52 57นะคะเนาะ
เอามันบ่มีนี่เลย
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
บ่ คันมันไปบนเฮาบ่รู้จักดอกเฮาบ่เฮ็ด
ส่วนเลขวิ่งก็ 25งวดแล้วค่ะงวดนี้งวด
ล่าง
สิ
ที่ 26เนาะบ่ทันผ่านจักเทื่อเนาะเฉพาะเลขวิ่งค่ะ
ล่าง 3 กับ 9บ่มีจักโต
สี่กับห้าอยู่
งวดนี้ได้1กับ5นะคะเนาะ
4 กับ5มันก็มี
ก็
มาได้
แต่หางวดนี้
พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะท่านผู้ชม
หามาได้
หามาล่าง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะเนาะ
4 บ่มี 4บ่มีอยู่ล่าง
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มันมานำกันบ่ได้ดิ
อ่ะ อันนี้ก็งวดนี้เนาะค่ะปู่
แม่น
มาไผมามัน
เออ
อ๋อเขียนให้คือหน้านี้งวดที่แล้วนะคะกลับไปกลับมาคือกันค่ะท่านผู้ชม
บ่ มานำกันดอกเรียกกัน คือกันกับ <coughs> ได้เฮาก็ได้46ว่าเขาว่าบ่ออกเด็กพศนี่บ่ออกมันก็กันไว้อยู่5 ตัว
นี่เนาะค่ะ ปู่ก็เขียนกลับไปกลับมาให้เนาะ 17 71
4664
หานี่มาล่างมันบ่เฮ้ย
12 21
หามาได้
เออ
57 75 52 25นะคะเนาะ
หามาล่าง
สามพวกสามพวกหกพวกเก้านี่บ่มา
ค่ะปกติก็แค่
บ่มี
บ่มีตัวมา
4 คู่ ถ้ากลับไปกลับมาก็เป็น
ติด
บ่มีมา
8 คู่นะคะ เฉพาะล่างอย่างเดียวเนาะ17กับ
เอามันมาใส่พระหวานวันนี้
12 57 52เน้นที่12กับ 52ค่ะ
เรียกต้นมา
อันนี้แผ่นนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ปู่
ไม่ใช่อย่างนี้
นี่
โค้งสุดท้ายกับตอนนี้อันเดียวกันมันอยู่
นี่ว่าง
อัน
นำกันละ
หัน
เดียวกันเนาะ
มันเป็นหลักสิบแต่มันมาออกกลับออก 4ออก1
นี่เป็นโค้งสุดท้ายนี่เป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวขีดไว้
อ๋อ 12 กับ 52 ค่ะ
4ข้างนี้มี 4 กับ 8ข้างนี้มี1กับ6เราใส่
เอาเนาะ
งวดที่23นี่
กันบัด
มันผิดงวดที่แล้ว
งวดนี้ 5 1กับ
สูตรของ 12กับ52นี่
5ข้าง
มัน
บ่ปู่
หนึ่ง1 กับ5ข้างหนึ่ง 7กับ 2 เอาใส่กันขั้นบ่ซ้อนกันขั้นซ้อนกันคือเป็นเลขวิ่ง
สูตรมันเป็นสูตร 4080 ลงได้ละมันผิดมันหัวตะลวด หลุดงวดที่
เลขวิ่งยังซื้อง่ายบาดนี่
จ้ะ
งวดที่
ตัวเดียว
โอ้ยว่า
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ว่าสิซื้อ 15มันบ่มี
22 งวดที่22 งวดที่ 23
ค่ะ
บาดนี้
23งวดผิดงวดเดียว
เขาอยู่นำกันสองคนมันว่าอยู่เขาระวังนะ
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับ
อสม บาดนี้เขานึงนั่นตั้งเราสิมัน
แนวทางนะคะ ของปู่ 40 นะคะเนาะพิจารณาเบิ่งนะคะ
ซื้อ 15บ่มี
ค่ะเขาติดต่อกันมา 2 งวดแล้วงวดนี้งวดที่ 3 เนาะแต่สูตรกับบ่ผิดจักเทื่อดอกเนาะค่ะ
มีแต่14 เราก็ซื้อ 14 เราก็ได้ สองใบเฮ้ย โอ้ยกูว่าเดียว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม
สองใบได้ 4,000แล้ว
เออก็ได้เราก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า
ร่ำๆรวยๆนะคะถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
3,000 กว่า
อยู่นำกันครับ
สวัสดีค่ะ
ข่อยว่าเอาดอกข่อยจะฟ้อง